ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับ แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านให้ความสนใจกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 67 นะครับ งวด <coughs> ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่าหลุดเนาะ หลังจากที่เข้ามาสองงวดติดนะครับ ก็มาหลุดอีกเนาะ แต่ลุงตั่นก็เชื่อนะว่างวดต่อไปก็คงจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ แล้วจะกลับมานะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชม
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 นะครับ งวดนี้ก็เป็นตารางวางตัวเลขเนาะ ที่พี่น้องเห็นเนี่ยก็เป็นตารางที่พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับ ซึ่งลุงตั่นก็ยังใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ รวมถึงวิธีการวิเคราะห์ การหาตัวบวกนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ถึงแม้ว่างวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็อาจจะหลุดไปเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว แล้วก็ผลลัพธ์ในตารางเนาะ แต่ลุงตั่นก็เชื่อว่างวดถัดไปนะครับ หรือว่างวดนี้เนาะ น่าจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดประจำวันที่21พฤศจิกายนนะครับ3ตัวบน นอย VIP ก็คือ403เนาะ ส่วน2ตัวล่างนะครับก็คือ43นี่ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะ ส่วน เมื่อประจำวันที่22พฤศจิกายนนะครับงวดวันศุกร์เนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาวางในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้เนาะลุงตั่นให้0นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ แถวที่1เนาะก็คือแถวข้างบนนะครับ ลุงตั่นวิเคราะห์ได้5นะครับ แล้วก็แถวที่2แถวข้างล่างนะครับวิเคราะห์ได้1นะครับ จากนั้นเนาะ ก็จะเอาไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ5เนาะฝั่งนี้เป็น6ฝั่งนี้เป็น4แล้วก็แถวที่2 1 1แล้วก็2แล้วก็ฝั่งนี้เป็น0นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ นี้มาวางชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่22พฤศจิกายนนะครับก็จะมี0มี1มี5นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะมี0 4 0 5 0 6 1 4 1 5 1 6นะครับแล้วก็2 4 25 26 เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวที่ได้จากการวิเคราะห์ตัวเลขในตารางนะครับ พี่น้อง FC ที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับ พิจารณาตัวเลขในตารางได้นะครับ ทั้ง 2 แถวเนาะ เนื่องจากว่าตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กลุ่มตัวเลขดังกล่าวเนาะ ทั้งสองแถวเนี่ยนะครับ จะเข้ามาบ่อยมากเนาะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเนาะ ในการนำไปใช้ลุ้นเป็นตัวเด่นแล้วก็ตัวรูดนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์เนาะ หรือว่าการวางตัวเลขเนาะ พี่น้อง FC ก็ยังคุ้นเคยนะครับ กับการใช้ตารางวางตัวเลขเนาะ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งลุงตั่นก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการคิดหรือว่าตารางวางตัวเลขเนาะ ยังใช้ตารางเดิมนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ในรูปแบบที่เคยวิเคราะห์กันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าลุงตั่นเนาะ เชื่อว่าการวิเคราะห์ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ตัวเลขนะครับ จะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คงหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ